แล้วคนพวกนี้เขาไม่เดิน ปะปนกับคนด้วยเพราะเขารู้นะ รู้ตัว ฉันก็รู้ตัวเลยนะว่าเฮ้ยเข้ากับคนไม่ได้ต้องถอยห่าง นะฮะ ติดต่อกันได้โดยการสัมผัส นะครับไทยกรนะ เพราะฉะนั้นถ้าเราเจอคนเหล่านี้ นะครับถึงเป็นเพื่อนเป็นญาติเนี่ยเราก็เป็นไงครับ กลัวรังเกียจไหม เฮ้ยเธอมากินข้าวด้วยกัน มีไหม ไม่มีเลยนะ แยกต่างหากเพราะฉะนั้นก็เกิดชุมชนเกิดขึ้นเขาเรียกชุมชน นิคม คนโรคเรื้อน เคยได้ยินไหมฮะ ไม่เคยได้ยินเนาะ ที่ดังที่สุดนะอยู่ที่ไหนจังหวัดอะไรฮะ เชียงใหม่ ดังมากไปเยี่ยมได้นะครับ แล้วในนี้ใครเคยมีเพื่อนเป็นคนโรคเรื้อนไหม มีครับไม่มีผมมีนะครับ เพื่อนผู้รับใช้ที่เป็นโรคเรื้อน อยู่ แถวตะวันออก ปราจีนระยองจันทบุรีเนี่ยหลายคนเป็นโรคเรื้อน แต่เป็นโรคเรื้อนที่มารับใช้พระเจ้าด้วย เป็นไงยิ่งเป็นไงคนเยอะไหม เวลาเจออาจารย์เทศนาเป็นโรคเรื้อนเป็นไงครับ อยากเข้าไหมครับโบสถ์ น่ากลัว ไม่ต้องสงสัยนะโบสถ์เขาก็ คนโรคเรื้อนส่วนใหญ่ นะครับ โบสถ์ที่มีคนติดคุกมานั่งฟังเทศนาก็จะมีเป็นไง คนติดคุกมานั่งฟังเทศนา มันเรื่องปกติ เพราะว่า คนดีๆ ไม่เข้านะครับ ก็ต้องไปเป็นไง ไปอยู่ในสถานที่หนึ่ง ถามว่า เมื่อเป็นคนโรคเรื้อนนะฮะ ทนทุกข์ทรมานทางด้านร่างกายแล้ว ผมไม่รู้ว่าการทนทุกข์ของเขาเป็นไงเพราะเราไม่เป็น แต่มีแผลเรารู้ไหมเวลาเรามีแผลเป็นไงปวดแสบปวดร้อนเนาะ ใช่แล้วยิ่งปวดแสบปวดร้อนก็ยิ่งเกายิ่งนะ ยิ่งมันยิ่งมันก็เป็นไง ยิ่งเกาเกาเกามันมันเป็นไงแผลไม่หาย ใช่ไหมแผลไม่หายเพราะฉะนั้นคนที่เป็นโรคเรื้อนเนี่ยนะ ตัวทั้งตัวของเขาเนี่ยเกิดแผล นะ ที่คน มองเห็นถนัดที่สุดก็คือที่ไหน ใบหน้า หลายคนเป็นโรคเรื้อนต้องใส่แขนยาว ปกปิด นะบางคน หน้าไม่เห็นนะแต่ว่า แขนเห็น เพราะฉะนั้นจะสังเกตได้ก็จะใส่แขนยาวตลอดหน้าหนาวหน้าฝนหน้าร้อนใส่แขนยาวตลอด นะนี่เป็นเรื่องปกติของเขานะ เพราะฉะนั้นถ้าคนเหล่านี้ นะมีโอกาสเข้ามาคริสตจักรถามว่าเราต้อนรับเขาไหมครับ ต้อนรับสิครับ จะเป็นใครก็แล้วแต่ต้องต้อนรับหมด ไม่ใช่ไล่นะ คริสตจักรไม่มีใครไล่คนออกนะอย่าเข้าใจผิดนะเฮ้ยทำไมเราไม่คุยกับเขานะทำไมเรารังเกียจเขาเหรอไม่ใช่ นะครับ คนที่เราไม่คุยไม่หมายความว่าเราโกรธเขา แต่อยู่ในสภาวะบางคนไม่พร้อมที่จะคุย นะเพราะฉะนั้นไม่มีใครอยากจะไล่ใครออก แล้วไม่จำเป็นต้องทำงั้นด้วยเพราะเราก็ไม่เป็นคน ที่มีสิทธิ์นะฮะ เพราะอยู่ด้วยกัน นะฮะไม่ต้องคนถึงว่าเป็นโรคเรื้อนเป็นโรคอะไรมาโบสถ์นะเอาคนเราดีๆนี่แหละ นะ ทางด้านจิตใจของคนโรคเรื้อนเป็นไงครับ ตอนนี้เราอิงสภาพนะ อิงสภาพ ตีต่างว่าเป็นคนโรคเรื้อน สยิวเลยนะสยองเลยนะ โอ้โหโรคเรื้อน จิตใจเป็นไงหมดมันหมดเลยนะ โอ้โห เพื่อน หายหมด เพื่อนเป็นไงครับ ไม่ใครอยากคุยด้วยเพราะว่ามันสัมผัสโดยกันละ คนสู่คนนะ อาหารนะจ้วงกินนะ อย่างนี้ติดแน่นอน นะ เพราะเวลาเพื่อนๆเวลาจะกินข้าวนะอย่าจ้วงนะตักช้อนเดียวกันนะ มันไม่แค่เรื่องเกี่ยวเชื้อเรื่องนี้นะมันเป็นเชื้อที่เกี่ยวอะไร ตับ ไวรัสตับอักเสบบีเนี่ยมันติดต่อกันได้ ไม่ใช่ไม่รักเพื่อนนะ เฮ้ยรักกันต้องจวกชามเดียวกันสิเดิมน้ำถ้วยเดียวกันสิไม่ใช่นะครับ กลัวโรคติดต่อกัน นะเพราะนั้น ตักเองทานเองดีที่สุด นะครับ เพราะ สภาพจิตใจของเขา หมด ซึ่งทุกอย่าง นะ มีไหมเราเคยเห็นคนโรคเรื้อนออกมาเฮฮาปาร์ตี้มีไหม เดินไปไหนเอ้ยเหมือนทำตัวปกติเหมือนคนอื่นไหม ไม่มีนะ จะรู้สึกตัวเลยเก็บตัว ไม่กล้าไปไหน นะเหมือนคนสิ้นหวัง นะครับ สิ้นหวังทุกอย่าง ไม่กล้าเผชิญหน้าต่อและต่อสภาพ ทั่วๆไป นะ เราจินตนาการลงไป นะจินตนาการไป สิ่งเหล่านี้ ใช่ทุกคนคิดอย่างนั้นไหม ใช่หรือเปล่าครับ คนที่เป็นโรคเรื้อนทุกคนคิดอย่างที่เมื่อกี้ผมพูดไหม สิ้นหวังหมดหวังไม่มีใครคุยด้วย ใช่หรือเปล่า ไม่ใช่ ไม่ใช่ คนโรคเรื้อนบางคนไม่ได้คิดอย่างนี้เนี่ย เพราะจิตใจเขาไม่ใช่โรคเรื้อนเนี่ย เขาเป็นคนแต่เนื่องจากไปติดเชื้อ ใช่ไหมเขาทำตัวปกติได้ อย่างเช่นใบหน้าไม่ขึ้น ลักษณะของการโรคเรื้อนก็ไม่เห็นนะก็ใส่แขนยาวซะ นะผมมีอาจารย์หลายคนนะที่รู้จักนะใส่แขนยาว แต่รู้ว่าโรคเรื้อนแน่เพราะเขาเคยบอกเนี่ย นะ บางคนก็เสียไปละ นะเพราะฉะนั้นเขาไปไหนมาไหนเขาไม่จำเป็นต้องบอกว่าเป็นคนโรคเรื้อน นะแต่ลักษณะ ถ้าไม่ได้บอกไม่รู้เลย นะ เพราะบางทีเราอยู่สภาพแบบนี้เนี่ยเราจำเป็นต้องบอกไหม ว่าเราเจออะไรบ้าง มีความทุกข์จำเป็นต้องบอกคนอื่นไหมว่าเรามีความทุกข์ ไม่จำเป็นแต่บางครั้งต้องบอกเหมือนกันนะ เมื่อเช้านี้คุยกับ น้องคนหนึ่งบอกว่าอ้าวคนนี้ทำไมไม่ได้มาล่ะ เขาว่าโอ้โหโทรแล้ว เขาไม่สบายไม่ใช่เรื่องอะไรไม่สบายไม่มียากิน บอกเหรออ้าวไม่มียากินไม่โทรมาบอกนะจะได้เอายา โทรไปหาใครก็ได้ นอนปวดหัวโซมซามอยู่ที่ในห้องปวดหัว ผมบอกว่า ตายได้นะ อย่าล้อเล่นไปนะพวกนี้นะ เพราะอากาศที่นี่ไม่เหมือนเมืองไทยเปลี่ยนแปลงเร็วเพราะ สิ่งที่เราได้ ถามถ่ายก็คือการเป็นห่วง แต่บางคนบอกว่าไงไม่จำเป็นหรอกต้องไปบอกเขา เราเป็นอย่างเงี้ย ไม่จำเป็นหรอก แต่บางครั้งนะขอโทษทีนะบอกบ้างก็ดี ช่วยกันได้ช่วย นะแต่ถ้าบอกว่า โทรมากริ๊งอาจารย์ ผมอยากกินข้าวมันไก่ตอนเนี้ย โทรมาตอนตี 4อย่างเงี้ยเป็นไง <laughs> อย่างนี้ไม่ต้องโทรมา เมื่อเช้านี้ตื่นตี 4:30ก็เรามาดูโอ้โหอากาศดีเงียบจังเลยเงียบสงัดเลย อเมริกาชอบตรงนี้นะคือเงียบมากนะคุณจะเตรียมบทเรียนเตรียมอ่านหนังสือนะผมว่าดีมากเลยเพราะไม่มีเสียงรบกวนเลย นะครับแต่ผมก็เปิดฮูดนะทอดปลาตั้งโกเป็นไงครับชาวบ้านเป็นไง โอ้โห ผมก็โดนเป้าหมายแค่แน่ๆถ้าเกิดว่ามีใครแจ้งไปผมโดนให้ออกแน่ๆเลย นะมันดังอ่ะมู แต่ขอบคุณพระเจ้านะห้องครัวต่อห้องครัวเนี่ยมันไม่ได้ยินกันหรอก นะก็ดีไซน์ดีนะ เพราะบางครั้งเราเจอปัญหาบางเรื่องเนี่ย บอกกันบ้าง นะอย่าเก็บไว้คนเดียว นะหรือบางเรื่องเนี่ยควรจะบอกก็ไม่บอก คนไทยเนี่ยนะ ดีอย่าง นะครับมีของดีไม่ค่อยบอกใคร จริงนะผมมีเพื่อนหลายคนนะชอบซื้อหวยนะ ทุกครั้งเลยพอลอตเตอรี่จะออก หลวงพ่อซื้อไหม ผมไม่เอา ถูกแล้วมาเลี้ยงดีกว่าถูกแล้วมาเลี้ยงกินกันดีกว่า บอกเลือกแล้วเลขอะไรล่ะ โอ้ยบอกไม่ได้หรอก เดี๋ยวมันเคลื่อนเคยได้ยินไหมฮะ ผมบอกมีอย่างนี้ด้วยเหรอโอ้โหบอกปุ๊บเลขเคลื่อนเลยวะ ผมว่าถ้าของดีนะบอกกันบ้างสิ เจ๋งๆรางวัลที่หนึ่งบอกเลยซื้อกันให้ทั่วประเทศให้รวยกันเลย หมดความยากจนไป เขาบอกดีเลขไทย2ตัวแค่400ยังไม่บอกกันเลย อันนี้คือดีของเขานะ แต่คนที่เชื่อพระเยซูคริสต์ไม่ใช่ นะครับ เรามีของดีดีมากด้วย แต่เรายังไม่บอกคนอื่นเขาเลย อันนี้ก็ผิดวิสัยละ มาทบทวนใหม่ เมื่อคนโลกเลือนหมดความหวังสิ้นความหวังในชีวิต นะครับเราดูพระคัมภีร์นะ หลายคนได้ยินกิตติศัพท์ของพระเยซูคริสต์ใช่ไหมครับ เวลาพระองค์ทำการอัศจรรย์แตะต้องคนรักษาให้หายนะครับ เราคิดว่าการรักษาของพระเยซูคริสต์อะไรที่มันการรักษาสุดยอด ในความเป็นมนุษย์ที่พระเยซูคริสต์แตะต้องรักษาคืออะไรครับ ตายแล้วฟื้นมีใคร มีอย่างอื่นไหม อะไรครับ ตาบอดได้หายอะไรครับ หลังโกงให้ตรงได้ เห็นไหม ขาด้วนให้มีขา ไม่ได้ ไปไม่ทันเพราะว่าไม่ได้อ่าน ไม่มีนะ <laughs> ไม่มี <laughs> เพราะ พระคัมภีร์ควรอ่านนะบางทีบางคนพูดผิดนะเราจะรู้ว่าอ๋อพูดผิดนะอาจารย์ นะครับ <laughs> ผมก็ชอบใจนะบางทีคนเขาเทศนาโอ้โมเสสนี่นำฝูงสัตว์เข้าเรือโอ้โหไปกันเยอะไปเลยทั่วเลย เมื่อโมเสสนั่นเรียกสัตว์แต่ละตัวนี่ตั้งชื่อมันคนละเรื่องเดียวกัน <laughs> เป็นไงคนที่ไม่รู้พระคัมภีร์เป็นไงมันดีไหมไปนู่นรอบนี้ไป คนละเรื่องเดียวกันหมดเลย นี่ถึงบอกว่าทำไมต้องอ่านพระคัมภีร์ก็เพราะว่า ไม่อยากให้คนหลอก ใช่ไหม หลอกเราไม่ได้ เพราะหลายๆคริสตจักรไม่ได้เน้นให้เราอ่านพระคัมภีร์ ก็สามารถพูดไม่ตามพระคัมภีร์ได้ สิ่งเหล่านี้เสียหาย ในการเชื่อพระเยซูคริสต์ นะครับแล้วเมื่อเช้านี้มีคำหนึ่งที่ชอบนะ พวกเราเป็นสาวกพันธุ์แท้ของพระเยซูคริสต์ไหม ใครเคยดูเรื่องรายการอะไรเรื่องพันธุ์แท้แฟนพันธุ์แท้มีไหมครับ ถ้าเป็นแฟนพันธุ์แท้การตีกลองผมก็ คุณเต้นี่ อันดับหนึ่งตอนนี้ติดตามเลยใครเป็นใครรู้หมด เพราะชอบ กีตาร์ล่ะ ต้องแบงค์เลยนะโอ้โห รู้หมดทุกอย่าง นะครับ แต่ถ้าบอกว่าพระเยซูคริสต์ล่ะ หยุดก่อน กำลังรอปรับปรุงอยู่ <laughs> หรือเปล่ามันปรับปรุงมา10 กว่าปีแล้วยังปรับปรุงอยู่ แล้วว่าถ้าเราเชื่อพระเยซูคริสต์ต้องรู้ดิพระเยซูคริสต์เป็นอย่างไรบ้าง นะเรารู้จักพ่อแม่เราแค่ไหน นะบางทีผมไม่เคยถามลูกอย่างนี้นะถ้าวันนึงถาม มานารู้จักป้าป้ามากแค่ไหน อ๋อรู้จักตอนที่ป้าป้าให้เงินมาใช้ จ่ายค่าเรียนให้ โอ้โห 3-4 เดือนนี่หมดเป็นเหมือนกันนะค่าเราเรียนนี่สูงนะ ผมห่วงเพชรเพชรถึง4 คนนะเป็นไงครับ โอ้โห ไปเรียนเองสอนเองที่บ้านมีเพื่อนคนหนึ่งอยู่ไอโอวา นะครับมีลูกทั้งหมด11 คน นะครับแล้วบ้านมีฐานะมากรวยมากนะ มีเป็นหมื่นเอเคอร์นะ ปลูกต้นข้าวโพด มีรถแบบล้อเท่าตึกนะ เขาต้องการลูกเป็นโหล เพราะครอบครัวนี้ไม่ค่อยมีเด็ก แล้วอย่างหนึ่งที่ดีคือว่าเขาสอนลูกนะ ในบ้านเรียนในบ้าน โทรทัศน์ไม่มีเปิดให้ลูกดู ไม่เอาเลยหนังสือพิมพ์ไม่รับทุกอย่างเลย แปลกเหมือนกันเนาะ แต่ก็สอนนะเขาบอกว่าสิ่งเหล่านี้เข้ามาชีวิตของเขาแล้วเป็นไง คุยลำบาก นะมันเป็นจังทุกอย่าง เข้ามา